ให้มันดูอลังเข้าไว้ดูใหญ่เข้าไว้ มันจะได้ดูเป็นมืออาชีพ เสียเงินเท่าไหร่แม่ไม่ว่าเสียหน้าดิฉันไม่ยอม โอ้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษ คลิปจัดงานเลี้ยงสำหรับลูกค้า 40 ท่านนะคะ ลูกค้า request มาเลยจะต้องเป็นเมนูนี้เท่านั้นนั่นคือผัดไทยจ้า ตอนนี้ซิลินเตรียมของทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เส้นผัดไทยเราแช่เรียบร้อยแล้ว ผักเราหั่นแล้ว แล้ววันนี้มีถั่วงอกด้วยค่ะ นี่จ้าถั่วงอกงามๆ งานเลี้ยงนี้นะจัดโดยสมาคมในตัวเมือง ประธานสมาคมรู้จักอาหารไทยเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเขาก็อยากจะนำเสนอเมนูนี้ให้กับเพื่อนๆทางสมาคมของเขาได้ชิมกันจ้ะ แล้วผัดไทยที่เขาสั่งในวันนี้นะคะ เป็นผัดไทยผัก ปัญหาก็คือถ้าเขาเอาไปแล้ว 40 คนเขาจะเอาไปอุ่นยังไง เสียเงินเท่าไหร่แม่ไม่ว่าเสียหน้าดิฉันไม่ยอม <laughs> ซิลินมีบามาลีนคือเครื่องอุ่นอาหารแล้วนะคะ ตัวนี้1ตัว 1 ตัวเท่านั้น 40 คนอะใช้ตัวเดียวกระบะเนี้ยมันใส่ไม่พอ มันจะต้องใส่2กระบะซิลินก็ไปถอยมาอีก1ตัวนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้จัดงานเลี้ยงงานนี้โดยเฉพาะ จริงๆแล้วก็ซื้อเผื่อไว้แหละเผื่อมีโอกาสได้ทำอีกนะคะ ก็เท่ากับว่ากำไรที่จะได้จากการทำในวันนี้นะคะซิลินก็จะต้องเอาไปจ่ายค่าเครื่องอุ่นอาหารเครื่องนี้จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ทำมาดูของที่ซิลินเตรียมกันไว้ก่อนนะ น้ำซอสผัดไทยค่ะ ซิลินตีไว้เรียบร้อยแล้ว หอมมาก สูตรน้ำซอสผัดไทยซิลินเคยลงไว้ให้แล้วนะคะไปดูกันได้นะจ๊ะ ต้น กุยช่ายซิลินไม่มีนะคะมีแต่ต้นกระเทียม อันนี้ใช้เครื่อง ที่ซิลินซื้อมานะคะเครื่องหั่นผักซิลินรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว มันเลิศมันดีมันเร็วมาก กะหล่ำปีเหลือนิดหน่อยซิลินก็ต้องเอามาใช้ให้หมดนะคะไม่เก็บจะสิ้นปีแล้วสต็อกต้องเคลียร์นะคะ แครอทขูดเรียบร้อยแล้วค่ะด้วยเครื่องหั่นผักเหมือนกัน แล้วก็ถั่วงอกงามๆเส้นนะคะซิลินแช่ไว้เรียบร้อยแล้วแยกใส่ถุงไว้จะผัดทีละ6ที่นะคะถุงนึงเนี่ยผัดได้6ที่ ตัวปลั๊กอันนี้ซิลินจะใส่สำหรับ20ที่ซิลินว่ามันกำลังสวยเวลาใส่บามาลีนมันจะไม่แน่นเกินไปนะคะเพราะเดี๋ยวผัดไทยของเราอ่ะมันก็จะเป็นก้อนกองกองกันนะมันไม่สวยซิลินว่าเอาหลวมๆอย่างเงี้ยกำลังดีแล้วเอาไป2ถาดสำหรับ40คนอ่ะมันดูอลังการลูกค้าเขาก็จะได้ประทับใจนะคะทางสมาคมเนี่ยเขาจัดงานบ่อยมาก จริงๆซิลินก็ตั้งใจว่าถ้าผ่านงานนี้ไปได้ถ้าเขาถูกใจนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าเขาจะมาจ้างเราต่อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นการซื้อเครื่องอุ่นอาหารเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งซิลินถือว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ <laughs> ให้มันดูอลังเข้าไว้ดูใหญ่เข้าไว้มันจะได้ดูเป็นมืออาชีพ ส่วนไข่ ซิลินก็นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไข่หม้อนี้นะคะสำหรับ20ท่านไข่เนี่ยเดี๋ยวซิลินจะผัดแยกต่างหากนะคะไม่รวมกันไป แล้วซิลินก็ให้มะนาวเขียวเข้าไปด้วยนะคะฝาเรียบร้อยแล้วใส่กล่องสวยงาม ถั่วลิสงซิลินคั่วแล้วแล้วก็ตำเอาเมื่อกี้แยกไปนะคะเผื่อใครเขาแพ้ถั่วแต่ไอตัวเนี้ยซิลินไม่ได้ใส่ถั่วนะคะใส่งาคนที่แพ้ถั่วทานได้อ่ะแยกไปให้เขา เรียบร้อย แล้วก็สุดท้ายนะคะซิลินมีของแถมให้เขาด้วยก็คือข้าวเกรียบกุ้ง ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ2ถุงส่วนราคานะคะหัวละ7ยูโรผัดไทยผักใส่ไข่ ลูกค้าไม่ต่อซักคำซิลินก็เลยแถมอันนี้ไปให้นะจ๊ะ อร่อยมาก เข้มข้นสุดๆไปเลย ซิลินใส่น้ำซอสก่อนนะจ๊ะ ซอสตัวนี้ที่ซิลินทำอ่ะซิลินจะใช้ถ้วยอันนี้เป็นถ้วยตวงนะคะ1ทัพพีอันนี้จะได้1ที่พอดีพอดี ซิลินผัดทีละ6ที่ก็ใส่6กระบวยนะคะ โอ้ เส้น1ห่อนะคะจะผัดได้6ที่ ซิลินใส่ซอสผัดไทยไป6ช้อน6กระบวย เพื่อนๆชิมเอานะคะอยากจะได้ รสจัดมากจัดน้อย ตอนนี้เรารอเส้นนิ่มก่อน หม้อนี้6สำหรับ6ที่นะคะ ตามด้วยไข่ที่เราคั่วไว้แล้ว ซอสซิลินใส่2กระบวย แล้วก็ใส่ถาดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จหมดทุกอย่างแล้วผัดไทย สำหรับ 40 ที่นะจ๊ะ แล้วก็บัค ตัวนี้ตัวเก่าแล้วก็ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกค้าด้วยเลยส่วน ข้าวเกรียบกุ้ง2ถุงนี้แถมซิลินมีพริกป่น มะนาวแล้วก็ ถั่วนะจ๊ะ ถั่วคั่วบด เอาไปให้ลูกค้าด้วยอ่ะแยกไป แล้วตอนนี้ซิลินก็รอเขาคลายร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้ามารับที่บ้านซิลินก็จะบอกลูกค้าวิธีใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็รับเงินก็จบงานวันนี้อย่างสวยงามค่ะ เรียบร้อย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้วัวอาเบียนโต เดี๋ยวซิลินต้องมาถ่ายรูปแล้วเอาลงเพจ อันนี้เป็นอาหารไทยราคาย่อมเยานะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่ผักกับไข่ คนละ 7 ยูโรเท่านั้นนะจ๊ะ น่ากินมาก หอมลืมๆเลยเนี่ย กะพอดีเลยเนี่ยกระบะละ 20 คน หน้าบุญดีนะเนี่ยซื้อมาโอ้ย เสียเงินแม่ไม่ว่า เสียหน้าแม่ไม่ยอมนะจ๊ะ ต้องซื้อค่ะ ต้องซื้อเพิ่ม